สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับ Nokeang อีกแล้วจ้า เพิ่งทำงานเสร็จแล้วก็แบบอากาศก็เย็นหนาวมาก แต่ก็ยังอยากจะมาเล่าข่าว คือ Nokeang จะมาเล่าข่าวต่อจากข่าวของยานเป็นในคลิปแรก อันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ ถ้า Nokeang ขาดตกบกพร่องอะไรต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย แล้วก็ในคลิปนี้ก็ไม่มีรูปเพราะว่า Nokeang พยายามแล้วแต่ว่าไม่ทัน โดยที่ Nokeang จะไปดูคลิปอีกรอบหนึ่งแต่ว่ามันไม่ทัน เพราะว่าทางรายการทีวีได้ลบคลิปออกไปหมดแล้ว และปกติ Nokeang จะต้องดูคลิปซ้ำหลายๆรอบเพื่อความชัวร์แล้วก็แปลหลายๆรอบ แต่ทีนี้จะมาดูคลิปเขาลบออกหมดแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่สองนะคะ ที่เกี่ยวกับผู้ชายนอร์เวย์คนหนึ่งที่แต่งงานกับคนฟิลิปปินส์แล้วก็ได้ย้ายไปอยู่ฟิลิปปินส์10 ปี แล้วก็ยังไม่มีโอกาสยังไม่มีเงินที่จะกลับมาประเทศนอร์เวย์ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปหนึ่งก็ไปดูคลิปหนึ่งนะคะ แล้วค่อยมาติดตามกันคลิปที่สองคลิปที่สองนี้ผู้ดำเนินรายการได้เดินทางกลับมาแล้วจากประเทศฟิลิปปินส์แต่ก็ยังมีโทรคุยทางวิดีโอกับยานอยู่เป็นระยะระยะ เพราะด้วยเนื่องด้วยยานป่วยแล้วก็อยากรู้ข้อมูลหลายๆข้อมูลว่า ยานยังสบายดีอยู่นะ แล้วก็ทางผู้ดำเนินรายการทูตอะยังติดต่อยานอยู่เรื่อยๆไม่ได้หนีหายไปไหน แล้วทีนี้ผู้ดำเนินรายการเดินทาง ไปจังหวัดที่ยานอยู่นั่นก็คือซันเนฟิยูลแล้วก็ไป ติดตามถามข่าวถามเรื่องราวของยานว่ามีคนรู้จักไหมในหมู่บ้านที่ยานเคยเติบโต ตอนที่ยานยังเล็กๆนะคะ แล้วก็ได้ไปถามอยู่3กลุ่มด้วยกัน แล้วก็4กลุ่มด้วยกัน1อันดับแรกเลยถาม ชาวบ้านแล้วก็เพื่อนๆก็มีบางส่วนที่ไม่รู้จัก แล้วก็มีบางส่วนที่รู้จัก แล้วก็มีหลายๆคนออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารู้จักยานนะเป็นเพื่อนเก่าของยานสมัยตั้งแต่เรียนประถม แล้วก็ รู้จักยานตั้งแต่ยานอยู่บ้านพักเด็กกำพร้า หลายๆคนเพื่อนของยานหลายๆคนบอกว่ายานน่ะโดนล้อบ่อยมาก บางทียานก็โดนทำโทษ อาจจะบางทีอาจจะไม่ใช่ความผิดของเขาก็ได้ที่ทำแต่ว่ายานน่ะโดนที่สุดโดนแกล้งโดนล้อโดนทำโทษโดนบูลลี่สมัยก่อนสมัยนี้เรียกโดนบูลลี่เนาะบูลลี่ก็บ่อยโดนแกล้งก็บ่อยโดนทำโทษก็บ่อย และในความผิดหลายๆความผิดหลายๆครั้งที่ยานโดนทำโทษนะคะเพื่อนเขาบอกว่าไม่ใช่ความผิดของเขาเลยแล้วก็ยานก็ไม่ค่อยเข้าเรียนเพราะว่า ยานหายไปไหนมั่งก็ไม่รู้ แล้วทีนี้กลุ่มอีกคนหนึ่งที่สำคัญเลยที่ได้ไปสัมภาษณ์ผู้ดำเนินรายการได้ไปสัมภาษณ์ก็คือ ผู้ชายคนหนึ่งที่รู้จักที่เป็นเพื่อนสนิทของทั้งพ่อและแม่ยาน เพราะว่าเขามีลูกรุ่นเดียวกันอายุเท่ากันเลย แล้ว บ้านยานมีสมญานามว่าบัมไซกุตในรายการที่ผู้ทำรายการเขียนจั่วหน้าข่าวเลยนะคะว่าจั่วหัวข่าวเลยว่า Ingen elsker Bamsegutt ก็คือไม่มีใครรัก ผู้ชายเด็กชายตุ๊กตาหมีคนนี้เลยแล้วผู้ดำเนินรายการก็เลยไปถามผู้ชายคนนี้ว่าถามเพื่อนสนิทของพ่อยานแม่ยานว่า บัมไซกุตน่ะไอสมญานามเนี้ยชื่อเรียกนี้มาจากไหน ผู้ชายคนนี้ก็เลยตอบว่าชื่อเรียกว่าบัมไซกุตมาจากที่ว่าพ่อเขาอะพ่อของยานมีอาชีพขับแท็กซี่นะคะแม่ของยานไม่ได้กล่าวไว้ว่าแม่ของยานมีอาชีพอะไรแต่พอพ่อของยานน่ะมีสมญานามมีชื่อเรียกว่าบัมซาแท็กซี่ก็คือผู้ชายแท็กซี่ ตุ๊กตาหมี พอพ่อของยานมีลูกออกมาเขาก็เรียกว่าลูกผู้ชายตุ๊กตาหมี ก็เลยเป็นบัมซากุตเป็นสมญานามที่ ยานได้มาจากพ่อของได้มาจากคนอื่นที่เรียกตามพ่อของเขาที่พ่อของเขาเป็น ผู้ชายตุ๊กตาหมีขับแท็กซี่ ลูกก็เลยเป็นผู้ชาย เด็กชายตุ๊กตาหมี ไม่แน่ใจว่ายานอยู่ กับพ่อกับแม่ได้3 ปีไหม น่าจะประมาณ0 ถึง 3 ปีนึงแหละตั้งแต่เขาเกิด ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ยานก็ได้ไปอยู่บ้านพักเด็กกำพร้าบ้านพักเด็กกำพร้าหรือว่าศูนย์ดูแลเด็กได้มารับ ตัวยานไป โดยที่ทางผู้ดำเนินรายการก็ถามว่า ทำไม ยานไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ เพื่อนสนิทของยานเพื่อนสนิทของพ่อกับแม่ยานก็เลยบอกว่า ความเป็นไปได้คือมันเป็นไปได้ยากที่ยานจะอยู่กับพ่อกับแม่เพราะว่าหนึ่งแหละพ่อยานใช้เวลาส่วนใหญ่โดยการขับแท็กซี่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลย แล้วแม่ของยานล่ะแม่ของยานก็ ไม่มีความสามารถดูแลลูกได้ โดยที่แบบผู้ดำเนินรายการก็ยังถามว่าเขามีปัญหาอะไรไหมเขามีสุขภาพไหมแม่ของยานน่ะ แล้วเพื่อนสนิทเขาก็บอกว่าก็ฉันบอกได้แค่ว่าเขา ไม่มีความสามารถในการดูแลลูกดังนั้นก็คือ สถานสงเคราะห์หรือว่า สถานเลี้ยงเด็กกับกำพร้าก็เลย มารับเอาตัวยานไป แล้วในตอนที่คุยผ่านกล้องนะคะ ระหว่างผู้ดำเนินรายการกับตัวยาน ยานผู้ดำเนินรายการก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยตอนนี้เขามาที่บ้านเกิดของยานนะ แล้วก็มาที่สถานรับเลี้ยงเด็กบ้านเด็กกำพร้าที่ยานเคยอยู่ ยานก็บอกเขาพยายามจะลืมสถานที่นั้น เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เจ็บปวดในตอนที่เขายังเด็กอยู่ เขาจำได้ว่าพ่อกับแม่เขาอะชอบตอนที่เขาอยู่กับพ่อกับแม่เขานะคะ ตอนเขายังเด็กๆเลยอะอาจจะยังไม่เกิน3 ขวบ เขาจำได้เลยว่าพ่อกับแม่ชอบเอายานอะเอาเขาอะเอาตัวยานอะไปขังไว้ในห้อง เวลาที่พ่อกับแม่จะไม่อยู่บ้านจะออกไปข้างนอก จะเอาเขาไปขังไว้ในห้อง เขาก็แบบรู้สึกว่าเขากลัว ตอนที่เขายังเด็กนะคะ พอเขาไปอยู่บ้านพักเด็กกำพร้าสถานสงเคราะห์ เขาก็โดนทำโทษบ่อยมาก ทั้งที่บางทีเขาไม่รู้ว่าเขาทำผิดอะไร และมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาโดนทำโทษ โดยที่ผู้ดูแลเอาเขาไปแล้วก็เอาเขาไปมัดมือ แล้วก็เอาเข็มขัดน่ะฟาดที่ตัวเขา เขาก็บอกว่าตอนนั้นคือเป็นครั้งที่เขาจำได้ที่สุดและเจ็บปวด เจ็บปวด แล้วก็เขาบอกเขาไม่เคยลืม แล้วก็เป็นอะไรที่มันเจ็บปวด แล้วก็มันอยู่ในใจเขา เพราะว่าเขาคิดว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำผิดอะไร แต่เขาโดนทำโทษ แล้วก็ในการคุยกันผ่านกล้องนะคะ เขาก็บอกว่าหลายๆครั้งอะที่เขาไปโรงเรียน เขาโดนล้อ เขาโดนบูลลี่ เขาโดนแกล้งสารพัดอะบางทีเขาก็โดนทำโทษจากครู เขาก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาโดนทำโทษอะเขาไปทำอะไรผิดมา บางทีเขาคิดนะคะ ในความที่เขาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าเขาบางทีเขาไม่รู้เลยว่าเขาทำผิด แต่เขาโดนทำโทษ ยานก็บอกงี้ แล้วก็ได้เขาก็ยังเล่าต่อว่าตอนที่เขาอยู่สถานสงเคราะห์สถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ยนะคะ เลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ยที่ยานอยู่อ่ะ แล้วก็มีหลายๆคนที่อยู่ สถานสงเคราะห์เนี่ยก็จะเป็นที่ที่เด็กบางคนมีพ่อแม่นะคะ แต่ว่าพ่อแม่มีปัญหา พ่อแม่คือเขาประเมินแล้วว่าไม่สามารถรับเลี้ยงเด็กได้ ไม่สามารถดูแลเด็กคนหนึ่งได้ หรือว่าเด็กสองคนไม่สามารถดูแลลูกตัวเองได้ สถานสงเคราะห์นะคะ สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าก็จะมารับเอาตัวเด็กนั้นไปเลี้ยง แล้วทีนี้เขาบอกว่าสิ่งที่เขาจำได้ที่สุดก็คือ มีอยู่วันหนึ่งไม่แน่ใจว่าเขาอายุเท่าไหร่นะคะ มีอยู่วันหนึ่งที่เขานอนอยู่ในห้องสถานสงเคราะห์เนี่ยนะคะ สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ยจะมี ห้องส่วนตัวให้เด็กทุกคนเลย ก็จะเหมือนบ้านนะคะ แต่ว่าเด็กหลายๆคนอยู่สมัยก่อนนะคะ แต่สมัยนี้ก็จะเป็นประมาณว่ารับเลี้ยงตามบ้านคนก็จะแบบเอามาเลี้ยงเหมือนลูกเลย แต่สมัยก่อนเลี้ยงแบบหลายๆคน แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเขานอนอยู่ในห้อง อันนี้ตอนกลางคืนนะคะ เขานอนอยู่ในห้อง แล้วเขาก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาเปิดประตูเขา เปิดประตูห้องเขา แล้วก็เขาก็มองเห็นว่าเป็นใคร เป็นผู้ดูแลสถานสงเคราะห์ แล้วเข้ามาเป็นผู้ชายนะคะ แล้วเข้ามาแล้วก็ถอดกางเกงเขา แล้วก็ได้ทำการล่วงละเมิดทางเพศเขา เขาบอกว่าอันนั้นคือร้ายแรงที่สุด และเขาจำได้และเขาเจ็บปวดที่สุดในบ้านพัก ในบ้านพักเด็กกำพร้าในสถานสงเคราะห์ เขาเล่าอย่างนี้นะคะ ยานเล่าอย่างนี้ก็ เขาก็เหมือนจะร้องไห้เวลาเขาเล่า Nokeang ก็ดูรายการก็เศร้าอ่ะ เพราะว่าเด็กคนหนึ่งที่ต้องโดนล่วงละเมิดทางเพศ แล้วเขาเล่าบอกว่าไม่ใช่มีแค่เขาคนเดียวนะ ที่โดนล่วงละเมิดทางเพศ เด็กหลายๆคนก็โดน แต่ว่าเด็กคนอื่นไม่กล้า แต่เขาอะกล้าที่จะเข้าไปบอกผู้ดูแลสถานที่ของสถานสงเคราะห์ของเด็กกำพร้า เขาก็เข้าไปแล้วเขาเข้าไปบอก แต่ว่าด้วยคำตอบที่เขาได้มาก็คือเขาไม่มีหลักฐานว่าเขาโดนล่วงละเมิดทางเพศ แล้วมันไม่มีอะไรเป็นพยาน ไม่มีอะไรเป็นหลักฐานเลย แล้วคนที่กระทำก็ลอยนวลก็ไม่โดนทำร้าย อันนี้ยามเป็นคนเล่านะคะ เขาก็เลยรอดตัวไปคนที่กระทำผิด คนที่ทำทั้งทำอนาจารแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศอ่ะ แต่ว่าคนโดนล่วง คือเด็กที่โดนล่วงละเมิดทางเพศก็ยังโดนอยู่อย่างนั้น อันนี้ยานเล่านะคะ แล้วทีนี้ยานก็เล่าอีกว่าเขาอะไปเรียนจนถึงแค่ประถม6 จบป.6 ที่นี่อะค่ะ ที่ barneskole แล้วเขาจะไปต่อ ungdomsskole จะไปต่ออีกม.1 ถ้าบ้านเราก็ม.1 เนาะ อายุ 13 14อ่ะ เขาก็ไม่ได้ไปต่อ เพราะว่าเขาโดนล้อแล้วเขาโดนแกล้ง แล้วเขาไม่มีความสุขในการไปโรงเรียน พอไปปุ๊บโดนบูลลี่ โดนแกล้ง โดนล้อ เขาก็เลยหยุดเรียนเลย แล้วเขาอะไปอาศัยอยู่กับ คือแต่ละวันอะไปอยู่กับพนักงานรถส่งหนังสือพิมพ์ แล้วทีนี้ทางผู้ดำเนินรายการก็ไปถามรถส่งหนังสือพิมพ์ พนักงานส่งหนังสือพิมพ์ หลายๆคน 3-4 คน เขาก็ตอบว่าช่วงนั้นน่ะ จะเจอยานอยู่ในประมาณ 2-3 ปีที่ยานไปอยู่กับรถส่งหนังสือพิมพ์ ก็คือรถส่งหนังสือพิมพ์ก็คือจะแบบส่วนมากก็เป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็ขับรถไปส่งหนังสือพิมพ์ตอนเช้าเลย คือตี 4 ตี 5หรือว่า 7-8 โมงก็จะไปส่งหนังสือพิมพ์ให้ตามร้านค้าที่ร้านค้าจะเอามาขายก็จะส่งแต่เช้า อันนี้ Nokeang เคยทำไปรษณีย์ Nokeang จะรู้ แล้วก็ แล้วก็จะไปส่งตาม บ้านคนก็จะสายขึ้นมาหน่อย แล้วยานน่ะจะไปอาศัยอยู่อย่างนั้นนะคะไอ้รถส่งหนังสือพิมพ์หลายๆคน 3-4 คนที่ผู้ดำเนินรายการไปสัมภาษณ์มาแล้วมีคนแล้ว เจ้าของไอ้ผู้ดำเนินรายการถามว่ารู้ไหมว่ายานตอนนี้อยู่ฟิลิปปินส์ไม่มีใครรู้เลยไม่มีใครรู้เลยว่ายานอยู่ฟิลิปปินส์ แล้วก็ ผู้ พนักงานส่งหนังสือพิมพ์ 3-4 คนนั่นน่ะไม่รู้เลยว่ายานน่ะ ออกจากโรงเรียนเพราะว่าด้วยความที่ เขา รถส่งหนังสือพิมพ์ไปแต่เช้าแล้ว เขาไม่ได้ไปกับรถส่งหนังสือพิมพ์คนเดียววันนี้เขาไปกับอีกคนนี้พรุ่งนี้เขาไปกับอีกคนหนึ่งมะรืนเขาไปอีกคนหนึ่งคือ 3-4 คนเขาวนกันไปเขาก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยยานน่ะไม่ไปโรงเรียนแต่ยานน่ะแอบ หนีโรงเรียนโดดโรงเรียนด้วยความที่ ก็น่าสงสารนะเด็กคนหนึ่งที่ไปโรงเรียนแล้วโดนบูลลี่ตลอดโดนแกล้งตลอดเขาก็ไม่อยากไป แล้วทีนี้ผู้ดำเนินรายการ ก็ ยังไม่เสร็จผู้ดำเนินรายการก็ถามต่อว่าอันได้ ยานเขาเป็นยังไงตอนที่เขาขับรถส่งหนังสือพิมพ์กับพวกเธออุ๊ยเขาดีนะเขาเป็นเด็กที่นิสัยดีเขาก็ชวนคุยเขาก็คุยไปด้วยก็ไม่เหงาแล้วเขาก็ช่วยทำงานโดยการที่ยกหนังสือพิมพ์ไปส่งให้แต่ละร้านค้าไปส่งให้เขาก็ให้ค่าขนม คนส่งหนังสือพิมพ์แต่ละคนก็ ให้ค่าขนมยานก็พอได้ค่าขนมเมื่อก่อน เขาถามยานว่ายานได้ค่าขนมเท่าไหร่เขาก็บอกว่า1โครนเมื่อก่อน1โครนอาทิตย์ละนะคะค่าขนมอาทิตย์ละ1โครนก็คือประมาณ6บาทถ้าเมื่อก่อน 5.56 บาท แล้วทีนี้ผู้ดำเนินรายการก็เดินทางไปถามNAV NAVก็คือ องค์กรที่จ่ายเงินเดือนแล้วก็จ่ายเงิน คนตกงานหรือว่าถ้าคุณยังไม่มีงานเขาจะหางานให้คุณหรือว่าคุณเกษียณเขาก็จะจ่ายเงินให้คุณนี่คือองค์กรนี้รับผิดชอบคนทั่วประเทศนอร์เวย์เลยแล้วทีนี้ พอผู้ดำเนินรายการไปถามNAV NAVก็ตอบว่าเฮ้ยฉันนะพวกฉันนะทำดีที่สุดโดยการที่พวกฉันนะส่งข้อความไปหายานแล้วยานก็ตอบกลับมาแล้วการที่NAVส่งข้อความไปว่ายาน เธอมีแผนจะย้ายไปอยู่ประเทศฟิลิปปินส์ถาวรไหมแล้วยานน่ะยันตอบว่าใช่แล้วยานน่ะดันไปกรอกเอกสารครบทุกอย่างว่า จะมีแผนย้ายไปอยู่ประเทศฟิลิปปินส์ถาวรแล้ว ยานก็เซ็นออกมาและก็เซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วยายก็ส่งเมลไม่ใช่แล้วยานก็ส่งเมลกลับมาหาองค์กรNAV NAVก็เลยบอกว่าทุกอย่างคือยานเป็นคนอ่านเองและยานเป็นคนเซ็นและยานเป็นคนตอบ ถ้าจะบอกว่ายานไม่รู้เรื่องก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขาทำตามกฎทุกอย่างถูกต้อง ก็ เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว แต่ผู้ดำเนินรายการก็ถามว่าคุณก็น่าจะรู้ว่ายานน่ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ยานตอบอย่างนี้คุณน่าจะเช็คให้ดี คุณน่าจะถามให้ดี ผู้ดำเนินรายการถาม เขาบอกว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว แล้วมันไม่ได้มีแค่ยานเคสที่ต้องรับผิดชอบ เขามีคนตั้ง 3 ล้านคน ก็คือคนทั่วประเทศนอร์เวย์ตั้ง 3 ล้านเคสที่ต้องดูแล เขาไม่ได้ดูแลแค่ยานดังนั้น เขาจะมาเอาความใส่ใจเป็นพิเศษให้ยานแค่คนเดียวมันเป็นไปไม่ได้ เพราะคนอื่นก็รอความช่วยเหลือจากเขาเหมือนกัน เขาต้องดูแลคนทั่วประเทศ นอร์เวย์ตั้ง 3 ล้าน อันนี้เขาย้ำตั้ง2รอบ ก็เลย และเขาบอกว่าเขาทำดีที่สุด เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย องค์กรน้ำตอบ และสิ่งที่เขาทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขายังส่งเมลหาสถานทูตนอร์เวย์ในประเทศฟิลิปปินส์ว่าข้อความเป็นห่วงว่าเป็นห่วงยานนะ ยานชื่อนี้ชื่อนี้ได้มาจากประเทศนอร์เวย์ แล้วก็ได้ย้ายภูมิฐานได้ย้ายบ้านย้ายไปอยู่ประเทศฟิลิปปินส์เขาพวกเธอได้ติดต่อยานไหม ส่งข้อความเป็นห่วงอย่างนี้3ครั้ง ส่งเมลไป3ครั้งที่สถานทูต สถานทูตก็ไม่ได้ตอบกลับมาอะไรเลย เงียบกริบ นับตอบอย่างนี้ แล้วจะให้ฉันทำยังไง ในเมื่อพวกฉันก็ทำดีที่สุดแล้ว แล้วทุกอย่างที่ยานทำ ยานก็เซ็น ยานเป็นคนอ่านเอง เซ็นเอง รับผิดชอบเอง ตอบเมลเอง พวกฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย พวกฉันทำดีที่สุด ก็จบ แล้วก็มีเดินทางไปหาเขาเรียกอะไรนะ ทนายความ นักกฎหมายทนายความ ผู้ดำเนินรายการก็เดินทางไปหานักกฎหมายทนายความ นักกฎหมายทนายความก็ได้ดูเอกสาร นักกฎหมายทนายความก็เลยพูดในทำนองว่าในคำที่สุภาพว่าการที่เราส่งเอกสารไปให้คนคนหนึ่งที่ตอนนั้นสติสัมปชัญญะของคนคนนั้นน่ะไม่ได้เต็ม 100% เขาก็จะคิดว่าไอ้สิ่งที่เขาตอบมาน่ะมันใช่ สิ่งที่เขาทำมาน่ะมันถูกต้อง สิ่งที่เขาเขียนมาน่ะมันถูกต้อง สิ่งที่เขาอ่านน่ะมันถูกต้อง แต่นั่นเป็นแค่ความเข้าใจของเขา แต่ว่าความเป็นจริงอะมันไม่ใช่ นักทนายความพูดอย่างนั้น ที่ Nokeang มาแปลเอาก็คือด้วยความที่ อันนี้ก็ ยานอะไม่น่าจะเต็มร้อย ไม่เป็นคนที่ไม่น่าจะเต็มร้อยแต่ เขาเรียกอะไรนะบ้านเราอะก็คือ วุฒิภาวะทางสมองของยานอะไม่ได้เต็ม 100% เหมือนคนปกติ นัก ทนายความคนนี้พูดหมายความว่าอย่างนั้นคือสติสัมปชัญญะสมองของยานอะไม่ได้ 100% ก็เลยในความเข้าใจของเขาก็จะเข้าใจอีกแบบนึงแต่ความเป็นจริงอ่ะมันไม่ใช่ ก็เลย ทีนี้ก็คือ ต่อไปก็คือไป ผู้ดำเนินรายการก็เดินทางไปหาหมอคนหนึ่งที่ จะ ให้คุยกับยานโดยการที่ผู้ดำเนินรายการน่ะโทรผ่านกล้อง ให้คุณหมอคุยกับยานแล้วก็ประเมินสภาพ ร่างกายสุขภาพของยานว่าเป็นยังไงแล้วทีนี้พอ โทรไปปุ๊บ ยานก็นั่งคุยแต่ยานเขาเศร้านะทุกครั้งที่คุยเขาจะเศร้า เศร้าแล้วก็มี ท่าหลายที่ Nokeang ดูแล้วก็ดูว่าเวลาที่พูดถึงบ้านพักสถานสงเคราะห์ที่ตอนเขาอยู่เด็กอ่ะเขาจะแบบมีความเกลี้ยกล่อมขึ้นมาเลย แล้วทีนี้ คุณหมอเขาก็คุยคุณหมอก็ถามอาการว่ายานเธอเป็นยังไง เธอมีอาการทางสุขภาพเป็นยังไงตาเธอเป็นยังไงฉันก็มองเห็น แล้วก็แต่มือฉันอะสั่น แล้วก็ พอ มือสั่นปุ๊บแล้วทีนี้มันทำให้เขาเครียด สิ่งที่เขาเป็นเยอะที่สุดตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นความเครียด คุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นความเครียดที่เกิดมาจากความเครียดที่เขาคิดมากแล้วมันทำให้การทรงตัวเขา การมือเขาแล้วก็อาการที่ยานบอกว่ายานน่ะ ต้องการจะจบชีวิตก็คือฆ่าตัวตายมา2 ครั้งแล้ว แล้วทีนี้คุณหมอก็เลยถามว่า แล้วอย่างอื่นเธอมีปัญหาไหมก็มีนะแล้วก็ถามว่าเรื่องลูกแล้วลูกของเธอเธอมีไหมได้ยินข่าวว่าเธอมีลูกฉันมีลูกอายุ15 ปีแล้วแล้วลูกของเธอเป็นยังไงคุณหมอถาม ยานก็ตอบ บอกว่าลูกของฉันก็ไม่ได้เรียนหนังสือโอ้คุณหมอก็ ดูคุณหมอก็อึ้งไปนะเพราะว่า เด็กของประเทศนอร์เวย์จะเป็นอะไรที่ประเทศนอร์เวย์จะคุ้มครองเด็กมากที่สุด เด็กคือเป็นกำลังของชาติเด็กคือสำคัญน่ะ เด็กคือจะต้องได้เรียนเท่ากันแล้วค่าเรียนที่นี่นะเด็กเรียนฟรีนะคะจนกว่าจะเข้ามหาลัยพอเข้ามหาลัยปุ๊บก็ได้จ่ายค่าเทอมแค่ไม่กี่พันบาทเองไม่กี่พันโคนไม่ได้เยอะเลย แล้วพอคุณหมอถามว่าลูกเธอเรียนถึงไหน เขาบอกว่าเขาก็เป็นห่วงลูกเขานะ ลูกเขาอะจบแค่ประถม6เอง พอจบป.6 ปุ๊บ แล้วทีนี้ด้วยความที่เขาไม่มีเงิน เพราะว่านาฟอะ องค์กรนาฟอะหักเงินเขาให้เหลือเงินเขาเหลือน้อยมาก เหลือแทบไม่พอยาไส้ เขาก็เลยไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมให้ลูกให้ลูกไปโรงเรียนที่ฟิลิปปินส์ แล้วเขาก็เป็นห่วงนะว่าเพราะว่าลูกเขาก็เริ่มโตแล้วก็ผู้ดำเนินรายการก็ตอนที่ผู้ดำเนินรายการน่ะไปคุยกับลูกของยานน่ะเขาเป็นห่วงนะ เพราะว่าสภาพแวดล้อมสภาพสังคมอะแถวนั้นมีแต่เด็กติดยาเสพติดแม่ของ เด็กบอกอะนะเมียของยานบอกว่าสภาพสังคมแถวนั้นนะมีแต่เด็กติดยาเสพติดแล้ววันที่ผู้ดำเนินรายการไปนะเป็นวันที่มี เขาเรียกอะไรแห่งานศพพิธีศพที่ว่าเด็กอายุ18โดนยิงตายหน้าปากซอยของบ้านยานเลยก็เลยมีการแห่ศพไปแล้วก็มีการพิธีอะไรไปและทีนี้ผู้ดำเนินรายการก็เป็นห่วงลูกของยานว่าสภาพแวดล้อมทั้งติดยาเสพติดทั้งจิ๊กโก๋อะถ้าบ้านเราก็เรียกจิ๊กโก๋อะเด็กซ่านะเยอะแล้ว ลูกยานก็ไม่ได้เรียนหนังสือคุณหมอก็เป็นห่วงหนึ่งละเป็นห่วงสุขภาพของยานสองเป็นห่วงลูกของยานที่จะต้องได้รับการศึกษาคุณหมอก็เลยบอกว่าต้องพายานกลับมานอร์เวย์ให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้รักษาได้ดูแลสุขภาพของยานแล้วก็สองลูกของยานจะได้มีรับการศึกษา แล้วตอนนี้ก็คือมีการเปิดรับบริจาค ด้วยทางที่ทนายความ นักกฎหมาย อยากจะช่วยยานแล้วก็คุณหมอแล้วก็ตัวผู้ดำเนินรายการอยากจะช่วยยาน ก็เลยเปิดรับบริจาค นั่นแหละค่ะเพราะด้วยความที่เขาเห็นแล้วว่าสภาพของยานคือไม่ไหวแล้วยานก็ย้ำเสมอว่าถ้าฉันอยู่อย่างนี้สภาพร่างกายฉันไม่ไหวฉันต้องตายแน่ถ้าไม่ตายด้วยตัวด้วยโรคภัย <coughs> ก็ฉันจะฆ่าตัวตาย <coughs> ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่ฉันอยากจบชีวิตยานชอบพูดอย่างนี้ โอเค Nokeang อะแคปภาพไม่ทันนะเพราะว่าเขาลบวิดีโอไปหมดแล้วเพราะว่า มันมีถึง4คลิปแต่คลิปที่5น่ะจะมาวันพุธนี้แต่ไม่ได้มาเพราะว่าผู้ดำเนินรายการน่ะไปเจอตอพอไปเจอตอของยาน เขาก็เลยลบ รายการนี้ไปก่อนลบออกหมดเลยคลิปที่เคยสัมภาษณ์ยานแล้วก็คลิป เงินบริจาคก็คือตอนนี้ก็คือยุติไว้ก่อน ด้วยความที่ผู้ดำเนินรายการไปเจอตอ แล้วก็คอมเมนต์เยอะแยะเลย แล้วก็ไปเจอตอของยานว่ายานเคยทำมานี้มานี้มา Nokeang ก็เลยไม่มีรูปเลย เพราะว่าปกติ Nokeang จะต้องเข้าไปดูในวิดีโอแล้ว Nokeang จะแคปรูปมาไว้ให้ดู แต่ทีนี้คือไปดูไม่ทัน เขาลบได้เป็น 2-3 วันแล้ว ไม่ได้แคปภาพไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าก็พยายามเล่าในสิ่งที่จดมาให้ดีที่สุด ปกติจะต้องไปดู3รอบแต่ได้ไปดูแค่รอบเดียวเอง Nokeang ก็ขออภัยนะคะ ถ้า Nokeang เล่าแล้วขาดตกบกพร่องหรือว่าวกไปวนมาหรือว่าพูดเร็วไปหน่อย เพราะว่า Nokeang เป็นคนพูดเร็ว พูดเร็วตามสมอง เพราะว่ามันสมองมันคิดไปเร็ว ถ้าฟังแล้วงงยังไงก็ <laughs> ขออภัยด้วย ก็พยายามสุดๆ แต่ก็มีตอนที่3 ตอนที่3นี่ก็ไม่ได้ดู แต่ว่า Nokeang ได้ดูมารอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยว Nokeang ไปอ่านมาให้ถี่ถ้วน แล้วก็มาไปทวนความจำมา แล้วก็จะมาเล่าตอนที่3ให้ฟัง แล้วก็ตอนที่4 แล้วก็จะมาเล่าตอนที่5ว่าเจอตออะไร แล้วทำไมรายการเขาหยุดทุกอย่างเลยตอนนี้ลบทุกอย่างเลย โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หนาวมาก หนาวแบบ <laughs> ลบ <laughs> ในความเป็นจริงอะ-6 แต่ว่าในอุณหภูมิที่เขาวัดในโทรศัพท์อะเหมือน-10ถึง-12คือหนาวมากนั่งสั่นอยู่ แต่ก็นั่นแหละค่ะ จะกลับบ้านแล้ว โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขคิดบวกนะคะ ถ้าคิดบวกแล้วทุกอย่างจะมีความสุข แต่ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยต้องไปวิ่งอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์ ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าคิดบวกอะไรจะเกิดก็คือเกิด คือคิดแค่วันนี้กับวันพรุ่งนี้ ถ้าเราทำดีที่สุดแล้วก็โอเค ทุกอย่างมันก็จะดีตามมา เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปวดแขนดีขึ้น แต่ก็ยังมีอาการอยู่ ก็ยังแบบจับอะไรก็ยังเสียวแป๊บแป๊บอยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อยากให้ดูว่าหนาวขนาดไหน หนาวจนน้ำแข็งเกาะแบบข้างฝาน่ะ นี่อันนี้ยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดนะ เลิก food truck แล้ว นี่ดูอันนี้คือขาวๆนี่คือน้ำแข็งนะ และทุกที่ที่เปิดออกได้น้ำแข็งจะเกาะในความเป็นจริงคือ-6 องศา แต่ว่าในระดับความหนาวก็จะประมาณ-11 -12 องศาจะเท่าตัวหนึ่งที่ขึ้นในโทรศัพท์นะคะ